สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำวิธีที่เราจะแชร์ลิงก์สปอนเซอร์นะครับ ให้เพื่อนๆ นะครับ เรามาเจอหน้าหลักคือหน้านี้นะครับ เราเข้าไปตรงคำว่าแชร์แบ่งปันตรงนี้นะครับ กดเลยนะ กดปุ๊บ เราจะเจอหน้านี้นะครับ พอเจอหน้านี้ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือรหัส ID ของเรา ตรงนี้คือลิงก์ของเรานะครับ ทำยังไง ไปกดครับ คัดลอกครับ เห็นไหมครับ จะขึ้นคำว่าคัดลอก หลังจากนั้นเราก็ไปตรงไหนครับ ไปที่ไลน์ครับ สมมติว่าผมจะไปที่ไลน์เพื่อนนะครับ อินเทอร์เน็ตช้านิดนึงนะ รอนิดนึงนะครับ ผมก็จะไป สมมติว่าไปที่คุณสมพงษ์นะครับ ผมก็เอาไปวางไว้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือลิงก์สปอนเซอร์ของผมนะครับ เราก็เขียนข้อความต่างๆ นะ ให้เพื่อนรู้ว่าเราแนะนำเขาอะไรนะ หลังจากนั้นก็เขาสมัครนะฮะ ก็จะได้ลิงก์ของเราเป็นผู้แนะนำนะ ง่ายๆ นะครับ สวัสดีครับ